เคเมื่อกี้จอดไว้ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ เอามาปุ๊บเป็น one pedal นะคะตัว P นะ แล้วใส่เกียร์ D ปั๊บ ใส่ D แล้วนะ auto brake hold ไม่ขึ้นนะ โอเค ปล่อยเบรกนะ ไม่เป็น หัวกล้อง
อืม
โอเค ไปละ
รถ ระวังขี้หมา ระวังขี้หมาตรงกลางมัน ต้องรอดมันไป ฟืดแพะ
ปั๊บ แล้วก็เหวเข้าไป
โอ้
นี่ไหลเพราะเนินเข้าใจได้ที่ไหลเพราะเนินนิดๆเข้าใจได้ไม่มีอะไรผิดปกติเพราะเราต้องเหยียบคันเร่งค่ะ อันนี้ระยะทางเหมือนขับมาจากตอนไปสอนเสร็จวันนู้น หนูลงไปเลื่อนประตูรถเองป้าถ่ายค้างไว้เลย
เออ
เอาวันนี้เจอโค้ง เจอโค้งก็จอด หนูลงไปเลื่อนประตูเอง
เออ
อันนี้ปุ๊บเรากดเบรกไว้
เออ
โอเคขึ้น auto brake hold นะ
เออ
ลงชิ เข้ารถมาปั๊บ ใส่เข็มขัดเราจะกดเดินหน้าก่อน ใส่เบรกเป็นเกียร์ D โหมด one pedal เหมือนเดิม ปล่อยเนี่ย แต่นี้ไหลนิดเดียว เห็นปะ
อ่า
แต่นี้ไหลนิดเดียวไม่เป็นไร
อ่า
ก็ยังถือว่า รับได้ แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีอาการแบบไหลเยอะๆเนาะอันนี้ยังไม่ได้กดเบรกเลยนะเมื่อกี้มันไหลนิดเดียวอันนี้เรารับได้อันนี้เราไม่ได้ถือว่าผิดปกติอะไร จะเลี้ยวไปด้านนู้นก่อน แล้วเราก็จะ
เออ
เบรกปึ๊บ ใส่เกียร์ถอยหลังเลี้ยวรถเข้าปกติ มันมีช่วงเลี้ยวรถเข้าแล้ว แต่เดี๋ยวมันจะต้องมีเดินหน้าปกติออยจะเดินหน้าอยู่เนาะ
เรา เออแคบเลย
คราวนี้ ถอยหลังเสร็จแล้วเดินหน้า เดินหน้าปล่อยอันนี้ก็ไม่มีอาการนี่คือนิ่งอยู่ไม่เป็นไร
อืม
แต่ปกติอ่ะมันจะมีบ้างที่ไหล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 
เอ้ยเอ้ย
งงไหม งงไหม งงไหมว่าทำไม
เออขวาไว้ก่อน ไม่ได้
อ่ะ
ไว้
เดินหน้า ปล่อยเบรก
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าพื้นมันก็ถือว่าเป็นทางเรียบอยู่นะแม้ว่าจะมีเอ็นเล็กๆก็แหละแต่มันก็ไม่ไหลนะ
อ่า
ตอนนี้ค่าแบตมันอยู่ที่331กิโลเมตรนะคะ เมื่อกี้ในกลุ่มมีคนมาบอกว่าถ้า ส่วนใหญ่จะเจอตอนที่แบบ วิ่งได้ไม่เกิน
เอาไปก่อนไปก่อน
25คุณยายมาโบกอีกแล้ว
อ่าได้
คุณยายมาโบก
เออ
อะไรคะ เฮ้ยอะไร
เนี่ย ไม่พอ
อะไร
ต้องไปข้างหน้าหน่อย
อะไรไม่พอ
เมื่อกี้มันจะ ถอยพอเหรอ
อ๋อก็ดูกระจกข้างอยู่
โอ้
อ่ะเดินหน้าก็ได้
อืม
อ่ะอันนี้ปล่อยมันไม่ไหลแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนินมันทิ่มไปข้างหน้าหน่อยๆ เพื่อความสบายใจของคุณชามี
อืม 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 อืม
นี่นะคะคุณสามี ถอยหลังก็ปล่อยให้ปกติ โอเค รอบนี้ไม่เป็นไร เก็บไปด้วยนะเก็บสถิติไว้โอเค